ยังมีวัตถุดิบให้ออกมาหากันอีกหลากหลายนะครับ อยู่ในบริเวณนี้แหละ ตรงนี้ที่ผู้พามาคือจะเป็นรอบๆนี่จะเป็นแบบปลูกต้นปาล์มไว้เต็มไปหมดเลย แล้วเขาจะมีขุมน้ำตรงนี้เหมือนอารมณ์เป็นบ่อน้ำนี่แหละที่ชาวบ้านนะครับ เขาก็จะมาหาอยู่หากินกัน หาปลาตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ แม่ลีสวัสดีครับ <laughs> นี่มืออาชีพนะครับ เวลาฝนฝนตกเสร็จปุ๊บฝนหยุดตกแป๊บหนึ่งนี่เขาก็จะออกมาแล้วก็มาหาปลากัน บางคนก็เอาเนี่ยคันเบ็ดมาตกปลา อย่างแม่ลีเนี่ยก็จะเอายอนะ ยอเคลื่อนที่ คือปกติมาหาปลาตรงนี้บ่อยไหมแม่
บ่อย
บ่อยนี่บ่อยขนาดไหน
เกือบทุกวัน
เกือบทุกวันเลยเหรอ
ไม่อยู่กลุ่มนี้ก็กลุ่มนู้นอยู่เรื่อยๆ
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับ
เป็นลูกปลาเล็กๆ
เออ ลูกปลาเล็กๆเอาไปทำอะไรกินอ่ะ
เขาเอาไปแกงคั่ว
แกงคั่วเหรอ นี่นะครับแม่ลีก็ยกปลามาเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วก็จะได้เนี่ยเป็นลูกปลาตัวเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับเอาไปแกงคั่วได้นะครับ
แม่เพิ่งมา คนก็ยกได้เป็นกิโลนะ
เหรอ
จริง
โอ้โห วันนี้เอาสักกี่โลดีล่ะเนี่ย
วันนี้สงสัยไม่มี
วันนี้สงสัยไม่มีนะเพราะว่าทีมงานตามอำเภอจานมานะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ
น้ำมันมากเกินน้ำมันเยอะ
น้ำเยอะ
ไม่นี่
<laughs> ได้ยินเสียงไหมไม่ไม่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ย้ายจุดบ้างนะครับ ตรงนี้สวยมากให้คุณผู้ชมดูก่อน จะได้แบบเอาแบบไม่ต้องเห็นผู้เลยนะหนึ่งสองสาม มันค่อยๆยกขึ้นมาใช่ไหมแม่
เอออย่าช้าแรง
อย่าช้าแรงอ่า
โอ้เนี่ยมี
เออ นี่ได้เหมือนกันโอ้โหโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ นี่ในปลาอะไรบ้างเนี่ย
มีลูกปลาเก๋าลูกปลา ดอกน้ำ
พอเราวางยอลงไปในน้ำแล้วนะครับก็จะแม่ลีก็จะโยนเหยื่อไปเหนือยอนี่แหละ แล้วปลามันก็จะมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแล้วเราก็ค่อยๆยกขึ้นมา โอ้ยมีตัวเล็กๆแม่ <laughs>
ปกฝนตกนักฝนจะเออปลาจะมา
เออฝนตกหนักปลามันจะมานะครับ
ปลาในขุมเนี่ยมันจะขึ้นไปกินเป็นเศษอาหารเศษ
อืม
ธรรมชาติที่ลงมาจากเขาคือเหมือนมันเมล็ดพืชเมล็ดปาล์มอะไรเงี้ยใช่
คือเป็นแร่ธาตุอาหารต่างๆมาจากเขาไหลลงมา
มันอ่าใช่ทีนี้ปลามันจะมาอออยู่ริมริมตลิ่งเนี้ย
เออแบบนี้
แล้วก็เอายอไปวางแล้วก็ยกได้ใช่ครับผม
มันจะขึ้นดีแต่ต้องเป็นช่วงที่ฝนแบบหึ่มลงมาเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ฝนหนักๆหน่อย
เออได้เหมือนกัน ตรงนี้พามาเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ สองสาวตรงนี้ เฮ้ย ไหน นี่ต่อหน้าต่อตา มาแล้วนะครับ ตัวใหญ่เนี่ย ปลาอะไรครับอันนี้ปลาอะไร
ปลานิลเลย
ทำไมอารมณ์ดีจังเลย ปลานิลมาแล้วนะครับ นี่ได้ปลานิลนี่มีหลายไซส์เลยนะครับ ดูนะครับ
เอ๊ะตัวใหญ่ละ
ทำไมอารมณ์ดีจัง ทำไมอารมณ์ดีจัง เอาเหยื่อเป็นอะไรครับ
แมงเม่า
เหยื่อเป็นแมงเม่านะ แล้วก็หย่อนลงไปแป๊บเดียวนะครับ ตัวต่อตัวขึ้นมาเลยนะแม่นะ ทางนู้นก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดู โอ้ แม่สวัสดีครับ โอ้โห เงียบเงียบแต่ว่าเพียบนะครับ นี่ หุยส่วนใหญ่ในนี้ นี่ได้ปลาอะไรบ้างเนี่ยในนี้
มีปลานิล
อ๋อ
ไอปลาหมอช้างเหยียบมัน
อ๋อ คือหลากหลายมากเลยนะครับปลา
ใช่
ถ้าถ้าเราใช้ใช้เบ็ดเนี่ยมันก็จะได้ปลาไซส์ใหญ่หน่อยเฮ้ยตรงนี้ตกได้โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวนั่งหาปลาตรงนี้ด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ
เอาเลยนี่ไงกันกันเบ็ดเอาไปเลย
โอเคโอเคดูดิ ได้เหยื่อแล้วนะครับ แม่เกี่ยวให้นะครับ เป็นแมงเม่านะครับ แมงเม่าหน้าบ้านเหรอ
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน เอ้ย นิดเดียว นิดเดียว โอ้ย เกือบแล้ว คุณผู้ชม โอ้ย มันไปหมดแล้วนี่ นี่ แม่ทำไมเราใช้แต่แมงเม่าเลยล่ะ อาหารปลาก็ได้แต่แมงเม่านี่กินดี
อาหารปลาก็ได้
เพราะอะไร
ใช่แมงเม่ามันมีมันไง
อ๋อ มันมีความมันๆในตัวเขาเหรอครับ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ปลาขึ้นตลอดเลยอ่ะ อุ้ย ปลานิลอีกแล้ว ต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ว่ามันเกี่ยวกันไหมนะฮะ นี่ไปไกลกว่านี่ครูเอาเบ็ดหมานของแม่มาเลยนะ เอาไปเล่นเอ้ย แล้วเย็นนี้ผู้จะเอาอะไรกินข้าวแล้วเนี่ย
เอาปลาในจิกไปเลย
<laughs> อุ้ยแม่ ได้แล้วครับคุณผู้ชม อุ้ยตัวนิดเดียวเองแบ่งไปได้ไหมเนี่ยแบ่งไปทำกับข้าวได้ไหม
เอาเลย
โอ้โห น่ารักมากนะครับ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่อง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ